สวัสดีค่ะ มาพบกับผึ้งอีกแล้วนะคะ กับ Why Joy Series ค่ะ เป็นเรื่องราว Why Joy ของผึ้งเองนะคะ ทำไมผึ้งถึงก้าวเข้ามาเนาะ ทำธุรกิจที่ชื่อว่า Legacy ค่ะ ต้องบอกแบบนี้จริงๆแล้วอะเรื่องราวของผึ้งเนี่ยน่าจะคล้ายๆกับเอ่อเพื่อนๆที่ฟังอยู่หลายๆคนเลยนะคะ ผึ้งเองเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งเลยค่ะ เติบโตมากับครอบครัวของพนักงานประจำนะคะ เราก็รู้สึกว่าถ้าเราโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะ เราจะต้องมีอาชีพที่มั่นคงค่ะ มีรายได้ที่แน่นอน แล้วก็อยากมีรายได้ที่ดีเพื่อเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวนั่นเองนะคะ ผึ้งก็เลือกเรียนในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ตอนเรียนเนี่ยเราก็ตั้งใจเป็นอย่างดีเลยนะคะจบออกมาก็ได้งานทันทีเลยค่ะ ในโรงงานนะคะ แห่งหนึ่งนะคะ ย่านนิคมอุตสาหกรรม นวนครนั่นเองนะคะ พอเรามีชีวิตที่ก้าวเข้ามา ทำงานเองนะคะ หาเงินเองนะคะ เรากลับพบว่าโจทย์ชีวิตของเราเปลี่ยนไปค่ะ จากเมื่อก่อนเนาะที่เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะเราต้องการแค่รายได้เพื่อเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวเนี่ย มันก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไปค่ะ เมื่อเรามาทำงานจริงๆเรากลับพบว่าเฮ้ยวิศวกรอ่ะมันก็ให้รายได้ที่มันตอบโจทย์กับชีวิตเรานะ แต่สิ่งที่เราต้องการมากกว่านั้นในชีวิตของของคนหนึ่งคนหรือว่าของตัวผึ้งเองเนี่ยค่ะ มันคือเรื่องราวของเวลาเนาะ มันคือเรื่องราวของการที่เราอ่ะจะได้มีเวลาไปอยู่กับครอบครัวนะคะ มีเวลาไปดูแลนะคะ พ่อกับแม่นะคะ ที่กำลังแก่ตัวลงไปทุกวันทุกวัน เพราะว่าจริงๆผึ้งเองเนี่ยก็เป็นลูกคนเดียวด้วยเนาะ เมื่อโจทย์ชีวิตเราเปลี่ยนไปอะค่ะ เราก็กลับมามองอีกครั้งหนึ่งว่าอาชีพวิศวกรจริงๆแล้วเนี่ย มันให้ปลายทางนะคะ ชีวิตที่เราต้องการได้จริงๆหรอ เพราะเอาจริงตอนที่เพิ่งทำงานเป็นวิศวกรนะ เพิ่งตอกบัตรนะคะ แปดโมงเช้าเลิกงานเนี่ย ห้าโมงบ้าง หกโมงบ้าง อยู่โอไปจนถึง สามทุ่ม สี่ทุ่มบ้าง บางครั้งนะคะ เราเข้าไปในโรงงานอะแทบไม่เห็นแบบแสงอาทิตย์เลยนะ เข้าไปตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ กลับออกมาอีกทีเนี่ย โอ้โห มืดค่ำแล้วเหมือนเราเนี่ย แบบอยู่ในคุกที่มองไม่เห็นเลยเพื่อนๆ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ พอโจทย์ชีวิตเราเปลี่ยนไป เรา เราอยากได้ปลายทางที่มันไม่ใช่แค่รายได้อะก็มองหาค่ะว่าแล้วอะไรล่ะที่มันจะมาตอบโจทย์กับตัวเราเนาะ เอ่อ ใน ในช่วงที่เราทำงานใหม่ๆ แล้วก็เริ่ม เริ่มที่จะมีโจทย์ชีวิตเปลี่ยนตรงนี้แหละ เราก็เอ่อได้ยินข่าวมาจากแบบเพื่อนๆนะคะ ตอน ตอน อ่า เรียน เพื่อนๆคณะวิศวะรุ่นพี่อะไรแบบนี้ที่เรียนมาด้วยกันว่า เนี่ยมีรุ่นพี่คนนึงนะที่ชื่อพี่โตโต้อะ เขาแบบทำธุรกิจตัวนึงเว้ย เป็นธุรกิจเครือข่าย แล้วก็เหมือนแบบตอนนั้นอ่ะ เขาก็แบบเริ่มมาชวนชวนรุ่นพี่ที่สนิทกับเรามาเริ่มชวน อ่า กลุ่มเพื่อนของเรานะคะ แต่เราเนี่ย แบบรู้สึกว่าไม่ไม่อยากรับนัดไม่อยากคุยเรื่องนี้เลยเพราะตัวพึ่งเองอะเอาจริงๆพึ่งไม่ได้แอนตี้ในเรื่องราวของธุรกิจเครือข่ายนะแต่ถามว่าให้พึ่งทำไหมพึ่งเนี่ย ไม่ทำเพราะพึ่งภาพจำของเราอะค่ะกับคำว่าธุรกิจเครือข่ายอะมันคือคำว่าตื้อง้อขอขายมีใครเป็นเหมือนพึ่งไหมเป็นเด็กที่โตมาในยุคที่ไม่ว่าจะเป็นญาติเอ่ยหรือว่า กลุ่มเพื่อนของคุณพ่อคุณแม่นะคะเขาก็จะมีการมาสาธิตสินค้าที่บ้านในวันหยุดมีไหม มีใครเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะน่าจะคล้ายๆกันจริงไหมคะแล้วก็เวลาเวลาพี่ป้าน้าอาเหล่านี้เขามาที่บ้านเราแล้วเขาสาธิตสินค้าแล้วแม่เราไม่ซื้อเขาไม่ยอมกลับ พึ่งก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะธุรกิจเนี้ยถ้าต้องไปทำแบบนั้นน่ะต้องไปตื้อใครต้องไปง้อใครต้องแบบเอาหอบของไปขายเอ่อแบบสาธิตสินค้าบ้านใครอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งรู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันคงไม่ใช่เราแล้วก็อีกอย่างนึงเพิ่งไม่เห็นภาพความสำเร็จของพวกเขาเหล่านั้นเนาะเราไม่เห็นเลยว่าเขาอะก็มาสาธิตสินค้ามาแบบมามาคอยแบบบอกสรรพคุณมาขายแม่เราอย่างเงี้ยแบบหลายปีผ่านไปแล้วบางคนนะคะยังกลับมายืมเงินแม่เราอีกเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะธุรกิจแบบเนี้ยนอกจากจะตื้อง้อขอขายอ่ะมันคือการขายฝันหรือเปล่าเราก็ไม่สนใจเลยนะคะบวกกับเอ่อพี่โตโต้เนี่ยที่เราได้ข่าวมาว่าเขาก้าวเข้าไปสู่การทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราก็เชื่อมั่นมากเลยว่าเขาไม่มีทางสำเร็จจากธุรกิจนี้แน่นอนเพราะว่าเฮ้ยผู้ชายเรียนวิศวะมาแล้วก็หน้าตาก็ไม่น่าขายของได้ไม่น่าจะเปิดใจใครได้แล้วใครจะไปช่วยเขาซื้อของอะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวพี่โตเขาก็เลิกนะคะแล้วเราอ่ะก็มองหาไปว่าอะไรนะคะที่จะมาตอบโจทย์ชีวิตของเราที่ต้องการเวลาต้องการอิสรภาพนะคะไม่อยากเข้าโรงงานทุกวันอะไรแบบเนี้ยจนระยะเวลาเนี้ยก็ผ่านไปประมาณปีกว่าๆค่ะเพื่อนๆเราก็ได้ข่าวจากเพื่อนเราเนาะอีกครั้งหนึ่งจากรุ่นพี่เราอะค่ะว่าเฮ้ยพี่โต้อะเขาลาออกจากงานประจำแล้วนะที่ฟอร์ดมาด้าเนาะเฮ้ยเราก็เริ่มเอะใจ เนี่ยพี่โต้เนี่ยนะลาออกได้ยังไงก็คือ เขาสำเร็จค่ะจากธุรกิจที่ชื่อว่า Legacy เนาะมีรายได้มากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือน วันนั้นเองนะเพิ่งได้ยินข่าวนี้นะเพิ่งได้ยินข่าวนี้นะเพิ่งแล้วรู้สึกว่าแบบเริ่มเอะใจแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าพี่โต้สามารถลาออกได้จริงซื้ออิสรภาพให้ตัวเองได้จริงมีรายได้หลักแสนนะคะได้จริงแล้วมันเป็นรุ่นพี่ที่เราเองก็รู้จักจริงๆแบบเนี้ยเราก็เริ่มอยากรู้แล้วว่าเขาทำยังไงไอ้ธุรกิจที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงมันขายอะไรทำไมเขาถึงทำได้นะคะก็เลยเอ่อ มารู้จักกับธุรกิจนี้นะคะยอมรับนัดนะคะให้เขามาเล่าให้ฟังค่ะปรากฏว่าพอเขาเล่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 าไปเนี่ยว่าธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะเขาก็เปิดไปจนถึงหน้าที่มันเป็นหน้าสินค้า นะคะเราเห็นเลยเวลาเขาเขามาเขาก็จะมีอุปกรณ์มีแฟ้มมีเฟิร์มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เห็นเลยว่าเอ๊ะพี่เนี่ยไอตัวเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ เฮ้ยพี่เพิ่งกินอยู่มันมันคือน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวคือ พึ่งอ่ะตอนตอนเด็กๆอ่ะเราเป็นภูมิแพ้แบบไอจามมีน้ำมูกเราเป็นเหมือนกรมอุตุอ่ะเวลามีฝนมีเมฆครึ้มเนี่ยเราจะแบบไอจามทันทีเลยแต่พอเราเรียนจบอะค่ะมาทำงานโรงงานอะมันเป็นมากกว่านั้นเพราะว่าเราเจอมลภาวะที่มากขึ้นเราเจอฝุ่นเราเจอแบบสารเคมีแล้วก็เราแบบเจอกับภาวะความเครียดที่เราเจอกับชีวิตจริงอะเนาะการที่เป็นภูมิแพ้ของเราอะอาการมันก็หนักขึ้นจากไอจามธรรมดามีน้ำมูกธรรมดามันกลายเป็นว่าตัวเราอะค่ะแพ้ง่ายมากๆมันมันเป็นแพ้แบบเป็นผื่นค่ะเป็นผื่นแล้วก็แบบคันทั้งตัวเลยต้องกินยาสเตียรอยด์เพื่อบล็อกไว้แล้วก็ตลอดระยะการทำงานที่โรงงานอะปีกว่าๆของพึ่งอะต้องทานยาสเตียรอยด์ตลอดเลยหาหมอทุกเดือนเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็แบบเหมือนแบบพาไปหาหมอที่นู่นที่นั่นที่นี่แต่ว่าไม่หมอจะไม่เทสให้ว่าเราแพ้อะไรเพราะว่ามันเหมือนแบบเราอะแพ้ไปเองร่างกายเราอ่อนแอเองอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบทานเยอะมากสรรหาวิธีเพื่อให้เราหายอะค่ะเราก็เคยแบบทานแบบอะไรนะพวกยาลูกกรอาบน้ำมนต์อะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ช่วยจนคุณแม่เนี่ยก็ไปเจอตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยมีเพื่อนเขามาแนะนำอีกอะมีเพื่อนเขามาแนะนำตอนนั้นเวลาที่เราอยากจะหายจากโรคอะนึกออกไหมเราก็เชื่อเต็มที่เลยเราก็ทานตัวน้ำมันรำข้าวเนี่ยค่ะอย่างแบบอย่างอย่างหวังจะหายนะแล้วก็บอกเลยว่ามันก็ดีขึ้นจริงๆค่ะเพิ่งทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไปนะคะแค่วันละหกเม็ดค่ะเช้าสามเม็ดก่อนนอนสามเม็ดเนาะหกเม็ดเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์เพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยอาการอาการคันอ่ะมันเริ่มน้อยลงยาที่เราทานอ่ะเฮ้ยพอมันไม่คันเราก็ไม่ไม่ต้องทานนึกออกไหมคะเราก็ทานยาน้อยลงผ่านไปหนึ่งเดือนค่ะปกติเวลาหมอนัดแล้วเราต้องไปเอายาคือยามันหมดไงแต่เนี่ยหนึ่งเดือนผ่านไปคือยาเหลือเยอะมากแล้วก็เพิ่งก็ทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวอันเนี้ยติดต่อกันค่ะระยะเวลาสามเดือนอ่ะกลายเป็นพึ่งอ่ะไม่ต้องกลับไปหาหมออีกเลยแล้วก็ทุกวันนี้ค่ะแทบไม่ต้องพกยาภูมิแพ้ติดกระเป๋าแล้วก็โอ้โหแล้วตอนนั้นนะพอเราพอเราดีขึ้นจากตัวน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวอันเนี้ยก็เพื่อนแม่ที่เขาแบบมามาแนะนำเขาก็บอกว่าเฮ้ยน้องพึ่งทำสิธุรกิจอ่ะมันแบบบอกต่อแล้วมันก็ได้เงินนะอะไรเงี้ยแต่เราไม่สนใจไงเหมือนที่บอกไปแล้วเราก็ขายของใครไม่เป็นเราไม่อยากไปตื้อง้อใครอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็ไม่ทำแต่พอพี่โตโต้อะมาเล่าว่าอ้าวเนี่ยมาเปิดปุ๊บกลายเป็นสินค้าตัวเนี้ยมาอยู่ในธุรกิจที่เขาทำอยู่แล้วพอเขาอธิบายไปเรื่อยๆไปถึงแผนการทำธุรกิจอะค่ะเพื่อนๆเราเห็นเลยว่าเฮ้ยมันไม่ต้องสต็อกนี่พอมันไม่ต้องสต็อกเราก็ไม่ต้องไปนั่งตื้อง้อขอขายใครแต่มันเป็นการที่เราอะใช้สินค้าดีแล้วเราบอกต่อ เชื่อไหมว่าการที่พึ่งอ่ะใช้น้ำมันรำข้าวดีอ่ะคนแถวบ้านกินตามกันเต็มเลยนะญาติพี่น้องเพื่อนแม่นะคะคุณป้านะคะก็แบบโหดูแลตัวเองดูแลตัวเองกันด้วยน้ำมันรำข้าวอ่ะเยอะมากๆเลยแต่พึ่งอ่ะแค่ไม่สนใจธุรกิจเพราะว่าเข้าใจผิดแค่นั้นเองพอพี่โตโต้เล่ามาแบบนี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาเล่าต่อก็คือเรื่องราวของธุรกิจเนี้ยมีระบบให้เราใช้เอ๊ะไม่ต้องตื้อง้อขอขายแล้วทำยังไงล่ะมันก็แค่กินใช้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะไม่ต้องนะคะสต็อกของค่ะแต่ว่าเป็นการกินใช้ที่เป็นการรักษายอดต่อเดือนซึ่งเรากินน่ะแค่น้ำมันรำข้าวอ่ะเฮ้ยเรา พอแล้วเรารักษายอดได้อยู่แล้ว ทีนี้เราก็เริ่มแบบเปิดใจเข้ามาศึกษาธุรกิจค่ะ เข้ามาลองใช้ระบบดู เพราะเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าพี่โตโต้ทำได้อะตัวเราก็ต้องทำได้เหมือนกันในเมื่อเราใช้ระบบการเรียนรู้เดียวกันนะคะ พอเข้ามาในธุรกิจเนี่ยก็พบว่าโอ้โห มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยให้เราใช้นะคะ มีวิธีการนะคะ ให้เราทำธุรกิจนะคะ แล้วก็ลอกเลียนแบบได้อย่างมืออาชีพมากๆนะคะ จนทำให้เดือนแรกเนี่ยเรานะคะเข้ามาทำธุรกิจตอนนั้นนะเพิ่งอ่ะมีรายได้นะคะ จากในธุรกิจนี้ประมาณ สามพัน กว่าบาท ฟังแบบนี้เปรียบเทียบกับเงินเดือนวิศวกรเป็นไงคะ แค่ประมาณแบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนเลยนะ แต่ตัวพึ่งเองอะค่ะกลับมองว่า สามพัน กว่าบาทเนี่ยมันเยอะกว่าเงินเดือนขึ้นต่อปีของพึ่งอีก แต่เนี่ยมันคือเงินที่เราอะได้นะคะ เพิ่มขึ้นในหนึ่งเดือนเลย แล้วพึ่งนะคะก็ทำต่อมาเรื่อยๆนะคะ จนตอนนี้นะคะมีรายได้นะคะมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือนแล้วนะคะ แล้วก็สามารถลาออกจากงานประจำได้นะคะ ก็เอ่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังเนาะมองหาโจทย์ชีวิตนะคะ มองหาคำตอบของโจทย์ชีวิตของตัวเองนะคะ Legacy เนี่ยให้ได้ให้ปลายทางนะคะ ได้มากกว่านะคะ ที่เราคิดแน่นอน เพราะว่านอกจากการที่เพิ่งมีรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยเพิ่งสามารถลาออกจากงานประจำนะคะ ซื้ออิสรภาพให้ตัวเองนะคะ แล้วก็มีเวลานะคะ ที่จะไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ แล้วก็มีเวลานะคะ ให้กับครอบครัวนะคะ มาดูแลคนที่เรารักได้นะคะ อย่างเต็มที่นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ